สวัสดีครับแฟนมวยครับสรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยครับจัดขึ้นณลานกิจกรรมสนามช้าง International Circuit ครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตเหมือนเดิมครับแฟนมวยครับผลการแข่งขันแต่ละคู่ครับจะเป็นอย่างไรบ้างในทั้งหมดเจ็ดคู่ครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับแฟนมวยครับ เป็นการพบกันระหว่างเป๊กปตททองทวีครับนักชกจากยโสธรครับ แชมป์มวยรอบปูนเสือตัวล่าสุดจากช่องเจ็ดสี่ครับเจอกับเพชรนำชัยสจโต้งปลาจีนครับจากศรีสะเกษพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ครับ แฝดน้องอย่างเพชรนำชัยวันนี้เนี่ยนะฮะ เจอกับดีกรีแชมป์มวยรอบปูนเสือครับดูว่าจะเป็นอย่างไรครับแม่หวดซ้ายหนักๆครับแม่ เพชรนำชัยก็ประเภทที่ บูดีเดือดเหมือนกันครับ ขณะที่นี่ครับ ช่วงเกมยกสองยกสามก็เริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ดูว่าจังหวะของเจ้าเป๊กเนี่ยจะมีจังหวะที่ ทำได้เน้นๆต่อเนื่องหนักๆครับ ขณะเพชรนำชัยเองก็พยายามที่จะ ชวนทะเลาะไม่เลิกครับจนเกมเนี่ยมันมาเริ่มเดือดในช่วงยกที่สามปลายๆนะฮะแล้วก็หมดยกจนสุดท้ายครับ ออกสตาร์ทยกสี่มาเนี่ยเป็นภาพซ้ำคล้ายๆกันกับคู่เมืองไทยกับก้องศึกเลยครับ ออกมาต้นยกที่สี่ครับ เป็นศอกของเจ้าเป๊กครับสับเจ้าเพชรนำชัยนี่ หงายลงไปครับให้น็อกไปในยกที่สี่ครับโอ้โหเดือดจริงๆครับ เปิดหัวคู่แรกก็เอาชนะน็อกไปครับเจ้าเป๊กปตททองทวีครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สองของรายการครับ เป็นเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมครับนักชกจากฝรั่งเศสครับ เจอกับสุดหล่อสจต้งปราจีนจากศรีสะเกษอีกแล้วครับ เมื่อสักครู่นี้ศรีสะเกษโดนน็อกไปแล้วครับคู่นี้ต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับดูว่าจบแบบไหนครับ อาการพอโดนเจาะขาก็มีเริ่มสะดุ้งเหมือนกันครับสุดหล่อครับดูครับ แต่แกทำท่าเหมือนจะเดินครับเดินแล้วเดินไปโดนหรือเปล่าครับดูสิครับ แหมนักชกจากฝรั่งเศสรายนี้นี่ดูครับแข็งแรงแข็งแรงจริงๆครับ น็อกแพรวพราวมาแล้วไฟนี้ก็ดูทำท่าว่าจะ ทำท่าว่าจะน็อกสุดหล่ออีกหนึ่งคนครับศอกแล้วก็ค่อยๆสับอีกทีรอดไม่รอดครับสุดหล่ออาการเริ่มไม่ดีครับจังหวะนี้ขวางหน้าสับสุดท้ายอีกทีครับ โดนหนักค่อยๆสุดค่อยๆย่อแล้วก็สับอีกที อาการไม่ดีกรรมการจ้องแลแล้วก็ร่วงลงไปครับกรรมการปีนเผากองค้นจุดถวด ยังไงครับแตกด้วยครับนี่ครับกรรมการยุติไปเลยครับ โหดจริงๆครับนี่ฮะ โอ้นี่ในยกที่สามครับ สุดหล่อครับถามพี่แดงแตกบ่แตกได้บังคับไม่เลือดออกพร้อม จบยกสามครับโอ้โหจริงๆครับฝรั่งรายนี้ฮะ เป็นเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมครับ เอาชนะน็อกเจ้าสุดหล่อสจโต้งปราจีนไปครับไปไหมครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สามของรายการครับ ก่อเต่าเพชรสมนึกจากร้อยเอ็ดครับเจอกับหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยครับจากสุรินทร์เมืองช้างครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับ มาดูว่าคู่นี้นี่จบแบบไหนครับ สองยกผ่านเนี่ยดูว่าเกมยังตึงๆอยู่ครับแต่บรรยากาศของเจ้าหยกคีรีดีดีกว่าครับ จากนั้นขึ้นยกสามครับพี่เลี้ยงฉีดยาให้ก่อเต่าครับยาออกฤทธิ์ครับเดินทะลุหมัดเพลินๆครับนี่ครับ หนึ่งแสนบาทครับดูเหมือนว่าจะออกฤทธิ์ครับก่อเต่าได้อัดฉีดครับ เริ่มที่จะเร่งเริ่มที่จะบวกไปเรื่อยยกสามเกมมันเริ่มเดือดครับ จนเจียนจวนเจียนไปจวนเจียนมาทำท่าจะไม่รอดครับทางด้านของหยกคีรีจนมามีจังหวะนี้ฮะ ขยับขยับไม่แล้วเตะขวาครับจนมามีจังหวะเล็งเล็งแล้วก็ หาวัดระยะจะต่อยหมัดแล้วก็มีจังหวะที่ หยกคีรีครับได้จังหวะเตะขวาเบิ้ลแล้วก็มีจังหวะที่ ก่อเต่าเดินเปิดหน้าลอยมาเรื่อยๆครับโดนบวกหมัดไปครับ โอกาสยังไงครับก่อเต่าครับ หลบได้ครับจังหวะนี้ครับ ขยับขยับเข้ามาแล้วก็ วางแข้งขวาแล้วก็สับศอกขวาค่อยๆสุดแล้วก็ย่อหงายตึงลงไปครับ โอ้โห นี่ฮะ เกาะเต่าวันนี้ลุกขึ้นมามีเซครับ โอ้โห ฉีดยาทำท่าจะออกฤทธิ์แต่สุดท้ายครับกลายเป็นยาพิษซะอย่างนั้นเลยครับ โดนศอกนี้ครับเจ๊นุ่มนิ่มครับปรบมือครับแม่ ให้ลูกศิษย์อย่างหยกคีรีครับค่อยๆย่อลงไปจบยกสามครับ เป็นเจ้าหยกคีรีเอาชนะน็อกไปนะครับก็ วันนี้นี่กอดเต่าก็ไปพลาดครับไปฮะคุณผู้ชมครับลุยกันต่อคู่ที่สี่ของรายการครับ ยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์จากร้อยเอ็ดครับเจอกับเพชรสมานสอสมานการเม้นจากสุรินทร์ครับคู่นี้มีการต่อน้ำหนักกันสองปอนด์ครับ ยอดกตัญญูหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเพชรสมานหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับ ดูว่าสองปอนด์จะมีผลหรือไม่ครับ เรียกว่าวันนี้นี่เท่าที่ดูจากรูปร่างแล้วเนี่ยเห็นผลชัดเจนครับเรื่องของพิกัดน้ำหนักเนี่ยพอเพชรสมานจะดึงจะหักเหลี่ยมนี้ไม่ไปเลยครับเรียกได้ว่าดึงบ่ติงหิ้งพี่น้อง โอ้ใหญ่จริงครับสองปอนด์มีผลครับพอเบียดพอปะทะไปแล้วเนี่ยเรียกว่าเพชรสมานครับ ทำเขาไม่สะดุ้งทำเขาไม่สะเทือนก็กลายเป็นตัวเองครับ โชว์ฟอร์มไม่ออกฟอร์มฝืดไปซะอย่างนั้นครับในไฟนี้ครับ สุดท้ายก็มาช่วงเร่งช่วงปลายยกสี่ยกห้าพยายามจะเดินทำบรรยากาศก็เรียกว่ายอดกตัญญูดีเหลือเกินครับ ก็ตัวใหญ่ละทำเห็นครับขณะที่เพชรสมานตัวเล็กละทำแล้วก็เสียงเชียร์ไม่มาครับบรรยากาศก็ไม่ได้ดีด้วยครับจนสุดท้ายครับทำไปทำมาก็ชักเริ่มถอดใจครับเอาพอตอนตัวเหตุจังใดมันก็บ่ดีเด้เหตุจังใดเด้อพี่น้องเอาเศร้าซะสนะ ย่างเรียนกันทั้งเวทีนั่นแหละโลดจนระฆังดังครับ สุดท้ายก็สองปอนด์ครับมีผลจริงๆครับเป็นเจ้ายอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ครับ เอาชนะไปครับมาต่อกันที่เนี่ยฮะคู่ที่ห้าก็ไม่มีอะไรมากมายครับเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินจากบุรีรัมย์ครับเจอกับเจ้าสิงห์ขอนสองมนพิชิตจากบุรีรัมย์ครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ก็จบง่ายๆครับยกสองครับยอกเข้ากองเอาไปที่มุมนั่นแหละครับ เป็นเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินครับลูกศิษย์ของ คุณแป้งนะฮะเรียกว่าแม่ย่านางของค่ายปอมงคลอินครับสาวสวยครับมาให้กำลังใจที่มุมด้วยนะฮะก็จบที่ ยกสองครับคู่ที่ห้าแบบสั้นๆรวดๆแล้วกันนะครับ หลายคู่พี่น้องเมื่อยภาคแรกก็ได้ <laughs> ขนาดเอาย่อๆไปครับต่อกันที่คู่ที่หกของรายการครับ เด่นสิทธินายกทวีตพงศ์ครับจากบุรีรัมย์ครับอุ้ยบุรีรัมย์หลายอีหลีครับเรียกว่าจัดบุรีรัมย์กับลูกหลานบุรีรัมย์มันยองคักๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเจอกับเจ้าเพชรสยามครับจอพัชริยากีฬาสยามครับจากสุรินทร์ครับ บุรีรัมย์สุรินทร์ยอกกันเลยพี่น้องคู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับ เจ้าเด่นเนี่ย แข็งแรงจริงครับแต่มีจังหวะที่ไปโดนศอกแตกครับทำให้บรรยากาศนี่เทไปเชียร์ทางด้านของเพชรสยามในสนามพอสมควรครับ แต่เพชรสยามครับกลายเป็นต้านความแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ของเจ้าเด่นเนี่ยไม่ไหวครับจนมีจังหวะหลุดหลวมหลายครั้งครับ ยกสี่ทำท่าจะจะดูดีกว่าทางด้านเพชรสยามครับนี่ฮะมีจังหวะวางแข้งสวยๆบรรจงแข้งงามๆหลายครั้งครับ แต่มามีจังหวะช่วงยกห้าเนี่ยฮะ จนมาบิดบิดหักไปแล้วก็จังหวะนี้ครับเรียกเลยว่าปิ้นเผาคามุมครับเขายอกปากพนันกับจังหวะนี้ก็เรียกได้ว่าบรรยากาศเริ่มไม่ดีครับจากนั้นเนี่ยเพชรสยามพยายามจะเดินแล้วมาโดนหักอีกทีครับไปเลยครับ ดอกนี้เห็นผลชัดเจนครับเรียกได้ว่า บรรดาเซียนก็สักเริ่มเสียวๆสันหลังครับสุดท้ายครับ พยายามจะเดินก็กลายเป็นว่าหลุดหลุดหลวมหลวมแต่แกยังมั่นใจครับเชื่อมั่นในบรรยากาศครับดู <laughs> กับเจ้าเพชรสยามครับ แต่ด้วยยกห้าเสียเสียเปรียบเยอะครับ สุดท้ายครบยกไปแล้วครับคะแนนนี้เอกฉันท์สามเสียงเลยครับสี่เก้า สี่แปดครับ เรียกได้ว่าพลิกมาเป็นเจ้าเด่นสิทธินายกอวิตพงศ์ครับ เอาชนะคะแนนเจ้าเพชรสยามไปได้ว่าแอบสามสี่ไฟติดแล้วฮะเจ้าเพชรสยามตั้งแต่แพ้ขุนศึกเล็กมานี่แกก็แพ้รวดมาเรื่อยๆครับ แพ้วันชัยแพ้ท่านั้นของล่าสุดก็แพ้น็อกให้กับเจ้า เพชรสังวานครับที่ช่องเจ็ดครับมาปิดท้ายครับ เพชรกล้าอินไฟสไตล์ครับจากบุรีรัมย์ครับเจอกับ ฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับบุรีรัมย์เช่นเดียวกันครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับ จบไม่ครบยกครับดูว่าจบแบบไหนครับคู่นี้ฮะจังหวะต่อยหมัดครับขยับขยับเข้ามาเพชรกล้าโดนหมัดล่วงเลยครับ แม่ ดูไม่ทันละหมัดหรือศอกครับแต่ที่แน่ๆนี่หงายถ่วนลงไปแล้วครับเจ้าฤทธิเดชอ่าเจ้าเพชรกล้าครับ มาแทนด้วยครับ มาโดนอีกทีจังหวะนี้ก็ทรุดลงไป กรรมการก็เรียบร้อยครับ เตรียมเรียกรถอีแต๊กกลับบ้านพักได้เลยครับ <laughs> หลายคนงงว่ารถอีแต๊กอะไรนะครับ คือเขาจะมีรถรับส่งไปที่สนามนี่เป็นรถอีแตนนะนะครับ พี่น้องเอ้ย ขี่กันไงง่องมือนี่ม่วนกุ๊บบนำซ้ำผมเฮ็ดขาตั้งกล้องเสียทั้งรถอีแตนพร้อมหาบ่ได้มันหลายคันหลายลงคันพร้อมเสียดายเลย ซื้อมาอย่างแพงเอาสุดท้ายจบแล้วครับเป็นเจ้าฤทธิเดชครับเอาชนะน็อกไปในยกที่สามครับเจ็ดคู่นี้น็อกไปถึงห้าคู่เลยครับแฟนมวยครับ ก็เป็นบทสรุปครับผลการแข่งขันศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับคืนวันเสาร์ที่ยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาครับขอบคุณทางทีมงานเกียรติเพชรด้วยครับ อำนวยการทำงานแล้วก็ไปถ่ายคลิปที่ขอบเวทีครับในศึกในวันนี้ครับมาฝากแฟนๆครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ครับกดติดตามช่องยูทูบดูมวยไปด้วยกันแล้วกันนะครับผมบีมรีพอร์ตครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขออนุญาตเดินทางกลับกรุงเทพก่อนครับคุณผู้ชมครับแม่ เจอกันครับอันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ